สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรามาทำบุญกันนะคะ ตอนนี้ก็ท้องฟ้าครึ้มๆนะคะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแต่ว่าถ้าว่าฝั่งนู้นนะคะ ตกแล้วนะคะ ฝั่งป่าตองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในเมืองยังไม่ตกนะ เซฮัลโหลหน่อย เอามาทำบุญกันนะคะ วันนี้รอพระอาจารย์นะคะ ตอนนี้ก็ประมาณใกล้จะแปดโมงเช้าแล้วนะคะ เนาะพระอาจารย์ก็เพิ่งมาแล้วก็ได้ทำบุญครั้งนี้ที่ประจำของเรานะคะ คือตรงนี้ใส่บาตรนะ วันนี้สัญญาหนิงสัญญาพามาทำบุญนะคะทำบุญใส่บาตรตอนเช้าๆนะคะ ที่ภูเก็ตอืม เนี่ยนะคะทำบุญเสร็จแล้วเราก็จะไปตะลอนกิน อาหารของอร่อยนะคะ เติมพลังมื้อเช้าให้เต็มพุงนะคะ แล้วค่อยกลับไปเปิดร้านค้ากัน ดูนะคะ นิดนึงอ่าแล้วก็ วันเมื่อคืนนี้นะคะ เป็นคืนวันพระเนาะก็คือฝันดีมากๆเลย ฝันแบบว่าเฮ้ยเห็นตัวเลขชัดเจน แต่ว่าไม่แน่ใจนะ ลองเอาไปเสี่ยงกันดูนะคะ สี่หกหรือสี่เจ็ดนี่แหละค่ะไม่แน่ใจนะ ฝันในความฝันบอกไว้จังสั้นวันนี้ก็เลยขอมาทำบุญก่อนนะคะ เดี๋ยวขอทำบุญกับพระอาจารย์ก่อนนะคะ แค่นี้ก่อนนะ บ๊ายบาย